อ้าวดูสิครับเพื่อนๆเราอยู่กับของเล่นเยอะแยะเลยตัวนี้ครับเป็นเจ้า dinosaur ไทรเซราท็อปแบบชนถอยนั่นเองเอาออกมาครับก็จะ นี่นี่ครับ นี่ โอ้ดูสิครับเพื่อนๆ เออเอออีเอออาเพลงเพลงหนึ่งเอออีเอออาเพลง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  ไปครับตัวถัดไป บีกาจูบีกาจูกาบีกาบีกาบีบาจู อืมตัวต่อไปครับเอ้าอันนี้ทานหมดอ้าไม่หมดแล้วครับใส่ได้แล้วเป็นเจ้า dinosaur วิ่งเรื่อยๆ สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ spider นะครับเป็นเจ้าแมงมุมนั่นเองว่าขามันหายไปข้างหนึ่งครับมันมีแปดขาแต่ขาหายหนึ่งข้างโอ้เจ้าตัวนี้ครับเป็นเจ้า dinosaur raptor นะครับเป็น dinosaur กินเนื้อ อันนั้นมันวิ่งช้าๆนะครับมีไฟที่ตาแล้วก็มีไฟที่ปากด้วย ตัวต่อไปนะครับก็เป็นเจ้าสุนัขว้าว ว้าวตัวต่อไปครับก็เป็นเจ้า คิงคอง แล้วก็แลสเหนือ นี่ตัวต่อไปเราเอาไอ้ตัวนี้มาแข่งกันดีกว่าเป็นเจ้าซีบรามันหมาลายสองตัว ว้าววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้มันมีไฟที่ตาสีเขียวโอ้เจ้าสีขาวนี่มันวิ่งเร็วมากเลย อืมตัวต่อไปด้านบนครับก็เป็นเจ้าดักนะครับเป็นเจ้าเป็ดนั่นเอง เป็ดเป็ดชนถอยนอกมันร้องก้าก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 ด้วยนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า แบรคิโอซอรัสโอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย